ความสัมพันธ์ระหว่างทางหยางมี่กับทางถังเยี่ยนจากเพื่อนสนิทกลายเป็นคนแปลกหน้าเหตุใดมิตรภาพของพวกเธอทั้งคู่นั้นจะได้สิ้นสุดลงโดยทั้งคู่นะผมทั้งทางหยางมี่และทางถังเยี่ยนนี้เป็นนักแสดงรุ่นปี แปดห้า เหมือนกันมีรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นและสร้างชื่อเสียงจากละครที่ประสบความสำเร็จโดยทั้งสองคนนั้นผมได้รู้จักกันในการร่วมแสดงละครเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารภาคสามและทางถังเยี่ยนนั้นเคยเล่าว่ามิตรภาพของพวกเธอทั้งคู่นั้นเริ่มต้นจากข้อความอวยพรวันเกิดทางหยางมี่ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียอย่างทุกวันนี้หยางมี่นั้นทำการใส่ชื่อในข้อความอวยพรทำให้ทางถังเยี่ยนนั้นรู้สึกประหลาดใจและรู้สึกอบอุ่นใจไปอย่างมากและจากนั้นพวกเธอทั้งคู่นั้นก็เริ่มสนิทกันอย่างรวดเร็วหยางมี่นั้นยังเคยยืนเคียงข้างถังเยี่ยนในช่วงเวลาที่เธอนั้นถูกแฟนเก่าและนอกใจจนทางถังเยี่ยนนั้นรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากรู้สึกซาบซึ้งใจและชื่นชมในความจริงใจและความกล้าหาญของเพื่อนคนนี้และความสนิทของทั้งคู่นะผมถึงขนาดที่ว่าทางถังเยี่ยนนั้นถูกเชื้อเชิญให้กลายเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพียงคนเดียวในงานแต่งงานของทางหยางมี่อีกด้วยพร้อมกับหยางมี่นะผมยังมอบช่อดอกไม้ของตัวเองให้แก่ทางถังเยี่ยนพร้อมกล่าวว่าเธอนั้นนะขอให้ทางถังเยี่ยนนั้นนะโชคดีในความรักชีวิตฉันทั้งหมดนั้นเป็นของเธอซึ่งถึงขนาดทำให้ถังเยี่ยนนั้นซาบซึ้งจนน้ำตาไหลและสวมกอดทางหยางมี่อย่างไรเสียก็ตามนะผมเมื่อถังเยี่ยนนั้นมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงและสุดท้ายก็กลายเป็นคนแปลกหน้าโดยทั้งคู่นะผมแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะงานยุ่งจนไม่ค่อยได้มีเวลาพบกันแต่ทั้งคู่นั้นก็ยังแสดงความรักที่ดีต่อกันผ่านโซเชียลมีเดียเช่นการอวยพรวันเกิดตรงเวลาและรวมไปถึงการจับมือกันในงานอีเวนต์ต่างๆแต่ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่เคยมั่นคงนะผมจะเริ่มมีรอยร้าวในปี สองพันสิบห้า โดยทางถังเยี่ยนกับทางหยางมี่นะครับผมได้รับบทเป็นตัวละครเดียวกันที่มีชื่อว่าเจ้าโหม่เฉิงนั่นเองจากเรื่องรอรักกลับมาโดยทั้งสองเรื่องนี้ผมจะออกอากาศในเวอร์ชันละครและเวอร์ชันภาพยนตร์โดยทางถังเยี่ยนนะครับผมจะได้แสดงในเวอร์ชันละครนั่นเองซึ่งก็ประสบความสำเร็จไปอย่างมากแต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมทางหยางมี่นั้นกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเวอร์ชันภาพยนตร์ของเธอจะได้ถูกนำมาเปรียบเทียบและได้เกิดดราม่าในหมู่แฟนๆอีกเหตุการณ์หนึ่งครับผมที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นดูเฉยชาไปนั่นก็คือว่าถังเยี่ยนนั้นร่วมงานกับหลิวขายเวยสามีของทางหยางมี่ในละครเรื่อง Lady Liar ซึ่งได้มีฉากจูบมากมายและมีข่าวลือนะผมว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นใกล้ชิดไปอย่างมากแม้ว่าหยางมี่ผมจะยังคงแสดงความเชื่อมั่นในตัวสามีแต่เรื่องราวนี้ผมก็อาจจะสร้างความหมองใจไม่มากก็น้อยได้ยังได้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะผมนั่นคือว่าทางถังเยี่ยนนั้นได้แสดงในละครเรื่องกะหลัดลักโดยในละครเรื่องกะหลัดลักนี้นั้นได้มีนักแสดงสมทบที่โดดเด่นนั่นก็คือตีลี่เลอป่าซึ่งตีลี่เลอป่านั้นก็เป็นนักแสดงในสังกัดใหม่ของทางหยางมี่แต่บทบาทของทางตีลี่เลอป่านั้นโดดเด่นไปอย่างมากจนกลบรัศมีของทางถังเยี่ยนจึงทำให้ผู้คนนั้นสงสัยว่าทางหยางมี่นั้นจงใจสนับสนุนนักแสดงใหม่คนนี้เพื่อที่จะไปกระทบเพื่อนรักของตัวเองหรือเปล่าและยังไม่พอแค่นั้นครับผมดูเหมือนกับว่าทั้งสองคนนี้นั้นเนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นได้เป็นดาราระดับแถวหน้าในวงการบันเทิงจะได้มีการชิงดีชิงเด่นเรื่องผลงานและโอกาสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นในช่วงเวลาที่ทางละครเรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบลี้ของทางหยางมี่นั้นออกอากาศและโด่งดังเป็นอย่างมากทางถังเยี่ยนนั้นกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและมีข่าวลือเกี่ยวกับการที่เธอนั้นถูกโจมตีผ่านโซเชียลมีเดียโดยก่อนหน้านี้ผมผมนั้นได้บอกไปแล้วว่าทางถังเยี่ยนกับทางหยางมี่นะครับผมพวกเธอนั้นจะทำการอวยพรวันเกิดให้แก่กันและกันตรงเวลาอย่างไม่ขาดสายเลยแล้วก็ได้มีวันเกิดปีหนึ่งนะครับผมของทางถังเยี่ยนนั้นทางหยางมี่นั้นก็ยังได้ทำการโพสต์อวยพรวันเกิดอีกเช่นเคยโดยที่ทางหยางมี่นะผมได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้แก่ทางถังเยี่ยนประมาณว่าขอให้เธอนั้นพบรักเร็วๆนี้แต่ในวันเดียวกันนั่นเองครับผมทางถังเยี่ยนนั้นก็ทำการเปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างเป็นทางการและก็คือทางลั่วจินซึ่งในภายหลังก็จะเป็นสามีของทางถังเยี่ยนด้วยนะครับผมซึ่งสร้างความไม่สบายใจแก่ทางหยางมี่เป็นอย่างมากเนื่องจากว่า การกระทำของทางถังเยียนในครั้งนี้นั้นไม่มีการแจ้งต่อเธอล่วงหน้าและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วผมการอวยพรวันเกิดระหว่างพวกเธอนั้นค่อยๆสั้นลงและดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นจนในที่สุดนะผมก็ไม่ได้มีการอวยพรวันเกิดกันอีกเลยและในที่สุดนะผมทั้งสองคนนั้นก็ได้แยกทางกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีประเด็นนะครับผมว่า account ทางถังเยี่ยนนั้นโพสต์ข้อความที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นการดูแคลนผลงานทางหยางมี่แม้ทางถังเยี่ยนนั้นจะออกมาชี้แจงแล้วว่านั่นเป็นการแฮกแต่กระแสความขัดแย้งระหว่างแฟนๆทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังรุนแรงเป็นอย่างมากและในงานเวยปัวในเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมทั้งสองคนนั้นได้ปรากฏตัวในงานเดียวกันแต่กลับไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกันเลยซึ่งนี่แสดงเห็นว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดในอดีตของทั้งคู่นั้นเป็นเพียงความทรงจำในวงการบันเทิงเท่านั้นโดยที่ในวงการบันเทิงนะผมต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันและแรงกดดันอยู่ตลอดเวลาความเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออาชีพการงานได้แม้กระทั่งมิตรภาพที่เคยลึกซึ้งในอดีตนั้นก็อาจถูกทำลายได้ด้วยเช่นเดียวกันและความสัมพันธ์ของหยางมี่และทางถังเยี่ยนนั้นยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบเหล่านี้ได้